ค่ะสำหรับเครื่องอบแห้งแบบถาดนะคะ กลไกการทำงานของเครื่องอบแห้งแบบถาดก็จะมีดังนี้นะคะ จะมีพัดลมดูดอากาศนะคะ ซึ่งจะ คอยดูดอากาศเข้าทางด้านข้างนะคะ ซึ่งอากาศเนี่ยก็จะผ่านฮีเตอร์ เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้กับอากาศให้มีความร้อนนะคะ แล้วก็จะพัดผ่านชั้นถาดของเรานะคะ เพื่อทำให้สิ่งที่อยู่ในถาดเนี่ยที่มีความชื้นเนี่ยแห้งอยู่และอากาศนะคะ ก็จะพัดออกทางด้านข้างมาทางนี้ค่ะ ส่วนอุปกรณ์ ที่แสดงต่างๆ ตรงหน้าเครื่องนะคะ ก็จะมี ตัว weight นะคะ ใช้ไว้แสดงน้ำหนัก แล้วก็ Data Logger นะคะ จะเป็น หน้าจอแสดงผลแล้วก็ ให้เราป้อนข้อมูลนะคะ ไว้control เครื่อง แล้วก็ตัว power meter นะคะ ก็จะแสดงกำลังการทำงานของเครื่อง Low flow นะคะ ไฟตรงนี้นะคะจะติดเมื่อความเร็วลมนะคะ ต่ำเกินไป แล้วก็ overheat ไฟตรงนี้จะติดเมื่อความร้อนจากฮีเตอร์เนี่ยสูงเกินไป ตรงนี้นะคะจะเป็น main switch ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม emergency นะคะ ถ้าหากมี เรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้นก็ให้เรากดปุ่มนะคะ เพื่อจะหยุดทำงานทันที ส่วนตรงนี้เป็น temp control ค่ะ จะแสดง อุณหภูมินะคะว่าเราป้อน input อยู่เท่าไหร่ค่ะ สำหรับขั้นตอนการทดลองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องมาเปิด main switch ก่อนค่ะ เพื่อให้เครื่องทำงาน จากนั้นนะคะ เราก็รอเครื่องประมวลผลสัก1 นาทีค่ะ
A few moments later.
จากนั้นนะคะ เมื่อ ตรงหน้าจอของน้ำหนักนะคะ แสดงเป็นศูนย์แล้วนะคะ ให้เราเอาถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาชั่งน้ำหนักค่ะ น้ำหนักของถาดที่เราชั่งไว้นะคะ ก็จะขึ้นแสดงผลอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ หลังจากที่เรา ชั่งน้ำหนักถาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำถาดออกนะคะ เราจะนำทรายที่เราเตรียมไว้นะคะ มาใส่ในถาดนะคะ โดยการใส่นะคะ เราจะใส่ให้ทั่วทั้งถาดนะคะ โดยกระจายน้ำหนักให้เท่ากันให้เต็มทั้งถาดค่ะ หลังจากที่เรา นำทรายใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำ ทรายกับถาดนะคะ ไปชั่งน้ำหนักค่ะ เพื่อหาค่าน้ำหนักและจดบันทึกค่ะ นี่นะคะจะเป็นน้ำหนักของทรายรวมกับถาดค่ะ เราก็เอาน้ำหนักตัวนี้นะคะ 2.136 เนี่ยไปลบกับน้ำหนักที่เราชั่งถาดไว้เมื่อกี้ค่ะ ก็จะได้น้ำหนักของทรายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการกดแทค่ะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดตู้นะคะ และนำทรายที่เราเตรียมไว้นะคะ ไปพรมน้ำให้ทั่วค่ะ ที่เรานำทรายของเรานะคะ ไปพรมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำทรายนะคะ มาชั่งน้ำหนักอีกรอบค่ะ โดยน้ำหนักในรอบนี้นะคะ ที่จะขึ้นนะคะ ก็จะเป็นน้ำหนักของน้ำค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการป้อนค่านะคะ โดยเรามาดูที่หน้าจอ Data Logger นะคะ แล้วกดไปที่ Control ค่ะ โดยรอบนี้นะคะ เราจะตั้งความถี่ของพัดลมอยู่ที่ 40 เฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็จะตั้งอุณหภูมินะคะอยู่ที่ 40 องศาเช่นกันค่ะ และตั้งให้ Output นะคะออกที่ 50% ค่ะ จากนั้นนะคะก็ดูเมนูนะคะว่าให้เป็น manual นะคะ ถ้าเมนูขึ้น auto อยู่ก็ให้เปลี่ยนมาเป็น manual ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการ start ค่ะ เพื่อให้เครื่องทำงานนะคะ ที่หน้าจอของ Data Logger นะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลของ Airflow นะคะ ก็คือความเร็วลม ความถี่ของพัดลมค่ะ แล้วก็อุณหภูมิที่ฮีเตอร์ทำงานนะคะ แล้วก็ค่า Output ค่ะ แล้วก็ค่ากำลังนะคะของเครื่องนะคะ แล้วก็ค่าน้ำหนักก็จะขึ้นเท่ากันค่ะ กับตรงนี้กับตรงนี้นะคะ แล้วค่าอุณหภูมิก็จะตรงกันเหมือนกันค่ะ ระหว่าง Data Logger กับข้อมูลตรง Temp Control ค่ะ ค่ะ ขณะที่เราทำการอบนะคะ ก็ให้เราจับเวลาด้วยนะคะ ว่าเป็นทุกๆ 5 นาทีนะคะ อันนี้นะคะหลังจากที่เราตั้งไปก็จะผ่านไปประมาณ 1 นาทีแล้วนะคะ โดยสิ่งที่เราจะจดนะคะ ก็จะมีความเร็วลมค่ะ แล้วก็น้ำหนักของน้ำนะคะ ความชื้นขาเข้า อุณหภูมิขาเข้า ความชื้นขาออกและอุณหภูมิขาออกค่ะ
A few moments later. A few moments later.
เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เราจะเริ่มหยุดบันทึกเมื่อน้ำหนักเริ่มคงที่นะคะ แล้วเราจะนำค่าที่ได้ไปพลอตกราฟต่อค่ะ
จากนั้นนะคะทำการปิดเมนสวิตช์นะคะ และทำการชักปลั๊กออกค่ะ